สวัสดี ทุกท่าน ทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาต่อกันใน EP ที่ 9 เราจะมาเปิดถ้ำน้ำแข็งกัน โดยใช้เงิน 500 เพื่อหาวัตถุดิบ ไว้สำหรับอัพขั้น ต่อไป จะดอก ถ้ำน้ำแข็ง จะเจอบอสอะไรนะ quest ไผ่ทองคำก็เสร็จไปแล้ว บอสนะ เจอกับบอส เราจะเก็บไว้สำหรับอัปเกรด ค่า status ในการเลื่อนขั้น ถ้าเราสะสมพลังงานครบ อันนี้ต้องรอ ถ้ามันน่าจะเข้าได้เรื่อยๆมามั้ง ถ้าเจอ ถ้ำนี้เปิดไปแล้ว อาจจะต้องรอสักพัก ปีหนึ่ง หรือว่า2 ปี ถ้ำน้ำแข็งเพิ่มมาดูกันถ้ำนี้จะมีอะไร ลืมเปลี่ยน skill อีกแล้ว ทำให้ แล้ว เลยตาย ตาย โอ้ รายการ ความยาก ยา จะหมดก่อนสิมั้ง จะตาย เสียเงิน ฆ่าไม่ได้ เลือดลดเลย อะไร โอ้ เริ่มกินยาแล้ว เก่งเกิน เลือดจะหมดแล้วยาเหลือ4 เม็ด 5 เม็ด อันนี้ข้อเสียเลยน้ำแค่ เยอะเลย แล้วมี ลง ไป ตาย เหลือยา2เม็ด สงสัยจะเหลือยาเม็ดเดียวกับบอส1ตัว ยาหมด เติมพลังงานให้เรียบร้อย ยา ยาเหลือเดียว คน โอ้ยาหมด ยังไปไม่ถึงบอสเลย แต่บอสก็มียาน้อยกว่าด้วย บอสไม่เข้าเว้ย เต็ม ตาย เหลือแค่7ชีวิต เหลือ7ชีวิต เสียไป1,000ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย แต่กิวก็ยังอัพไม่เต็มด้วย เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน ไปหาเมืองที่ใกล้ที่สุดก่อน บอสเห็ด หวังว่ามันจะดรอป อะไรดีๆ ของแดง ก็เล่นจนกว่าตัวละคร นี้ จะ โอเวอร์ หรือจบเราค่อยไปสร้างตัวใหม่ โดยจะไปเล่นสายหมัดหรือไม่ก็ฝ่ามือ แล้วเพิ่ม ลัคกี้เยอะๆ ค่าลัก โชคดี สายหอกไม่ดีเลย เควียงหอกโค้ง โอ้ เหลือเงิน600ไม่นะ เงินเหลือน้อยมาก ขายคัมภีร์ไปแล้วกัน เก็บคัมภีร์มาเยอะ เอาไปฝากคลังก่อน ของดี ของดีเก็บเข้าคลังก่อน เหรียญสีทองไปแล้ว ใช่ครับพี่ จะแรง ไอ้ครับพี่เบาๆ ส่วน ลง ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย